สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ แดดออกแล้วนะคะ ฝนไม่ตกแล้วนะแม่ดาก็จะมาเอาหญ้านะคะ ตรงนี้แหละมันไม่เสร็จสักทีเนาะ ก็เลยอ่ะ ไหนล่ะถุงมือใส่ถุงมือก่อนนะคะ ยังดีที่เอาถุงมือค้างไว้อยู่ ก็จะเก็บนะคะ มันเหลืออยู่ขอบๆเนาะมันเหลืออยู่ขอบๆเนื่องจากว่ามันฝนตกนะคะ มันก็เลย ทำอะไรก็ลำบากไปนิดนึงนะ นี่อันนี้ก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วนะนี่ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแตนหน่อยนะ จากต้นไม้ใหญ่ๆที่ แม่ดาเอามาไว้ กลายเป็นปุ๋ยซะแล้วนะคะนี่ นี่
เป็นปุ๋ยแล้ว ต้นหอก็จะงาม ไม่ต้องเก็บแบบนี้นะคะถ้าเสียมขยันค่ะถ้ามันไม่แดด มันก็ไม่ตายนะคะ มันต้องเก็บแบบนี้แหละ ถ้าเราเสียมขยันค่ะมันก็ฟื้นคืนชีพใหม่ มีต่อมีแตนไหมเนี่ยกลัวเหมือนกันนะ เหลือก็ต้องเก็บด้วย อะไรล่ะเต้ อะไรฮะ มันก็มีนะแต่มันไม่โตนะเสี้ยนฝรั่ง หญ้าคุมมันหมดมันก็เลยไม่โต อ่า มาเอาของหวานไปกิน
อ้าวอะไรมาเป็นปุ้มเป็นพวง ไปไหนมา
ก็เลยก็เลยไอ้ร้านมอเตอร์ไซค์ที่เราไปซื้อมอเตอร์ไซค์น่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าต้องชาร์จต้องชาร์จห้าชั่วโมงโอ้
อ๋อ
สามชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงนี่แหละ ก็นู่นห้าโมงเย็น
อืมนะ
เออมันมีอันนี้เด้ใส่นี้
มีน้ำหวานด้วยเหรออ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่ เอออ่ะอ่ะเงาะเงาะเงาะสักสองสามเม็ด พอดีเลยเพราะว่าข่อยจะได้ซื้อของมาไว้กิน
จ้าขอขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้
ก็เลยให้พวกเขา
ได้ น้ำตาลแล้วก็ลอดช่อง แม่ค้าเขาทำแบบ ที่อยู่ได้นาน มัดผมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเกะกะ มัดจุกไว้แบบนี้ละ ก็จะเทน้ำตาลลงไปก่อนนะ เนี่ยเทน้ำตาลลงไป น้ำเชื่อม แล้วก็กะทินะคะอันนี้กะทิ แต่แม่ดาว่ามัน มันคงจะเป็นกะทิปลอม กะทิผสมแป้งนะ แป้งที่ เห็นเขาทำนะแม่ดาเห็นเขาทำแป้งเอามาละลายน้ำมันมันก็จะขาวเหมือนกะทิเนาะ ก็นี่แหละคือกะทิปลอม กะทิส่วนน้อย ก็ละลายแป้งเอา มันก็จะเป็นขาวเหมือนกะทิ ทีนี้เราก็กินแบบง่ายๆนะ ฟันปลอมจะกัดได้หรือเปล่า อืม อืม ฟันปลอมกัดไม่ได้นอกจากฟันจริง อืม อืม อร่อยสุดยอด ของหวาน แต่ก่อนแม่เคยขายนะ ทำเอง แม่ของแม่ดาเขาเป็นคนขยัน ขยันขายของ ไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ทอนเงินคณิตสุดยอด เขาเอิ้นเขาลูกซองเนาะ แต่แม่คอยเอิ้น ข้าวลูกต่อนะคะ มันเป็นโตเป็นโตคือจังไข่ต่อนะเขาเอิ้นข้าวลูกต่อ แม่ก็จะเอาข้าวมาหมักแล้วก็ตำเองนะคะแล้วก็บีบเองเนาะ มันจะตัวใหญ่นะมันจะตัวใหญ่หน่วยใหญ่ แม่ก็จะขายนี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ขนมก้อนขี้ม้าเนาะ ขนมก้อนขี้ม้าก็คือเราเอาข้าวไปตำ ข้าวเหนียวเราเนี่ยแหละแช่แช่แล้วก็เอาไปตำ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 แล้วก็ ทีนี้ก็เอามานวดใส่น้ำ แล้วก็ไส้ของมันก็จะใช้กะทิมะพร้าวเนาะ ก็เหมือนขนมหมกนี่แหละ แต่ว่าเขาไม่ห่อใบตองเอาไปทอดนะคะจริงอุ้ยขายก่อนละบาท ไม่รู้ว่ากำไรอยู่ไหนนะ ไหนจะค่าข้าวไหนจะค่าน้ำตาล วันนี้จะเหมาหญ้าจะหมดไหมเนาะ ดูสิ หญ้าก็เขียวปีเลย ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าวันนี้จะเหมาโน่นละ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะคะแม่ดากับสีเมาเมาเมาอยู่นี่ละ เอฟ ซี อย่าว่าเด้อว่า ได้แค่สายแปดแล้วไปนอนจนหมอนกิ่วนะ เอฟ ซี ไม่ได้เห็น เอฟ ซี อย่าคอมเมนต์แบบนั้นนะคะ มันมันเหมือนไม่ให้กำลังใจกันเนาะ เราถ่ายบางทีได้สามสิบนาทีแต่เราตัดออกนะคะให้มันเหลือแค่แปดนาทีส่วนที่เหลือนะคะ เราก็ทำต่อนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าถ้าถ่ายมันก็จะวันหนึ่งมันเท่าไหร่ล่ะคะวันหนึ่งมันกี่ชั่วโมงเนาะ ก็เราก็ตัดเอาส่วนที่สำคัญหรือว่าตัดให้เห็นสักแปดนาทีที่เหลือเราก็ทำต่อนะคะ เอฟ ซี อย่าคอมเมนต์ฮะตัดกำลังใจกันนะคะ เอฟ ซี เราก็ทำไปนะคะเหนื่อยเราก็พักนะคะ หายเหนื่อยเราก็มาทำต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ บางทีไม่ได้เห็นเราไปทำด้วยกันว่าเออทำไมไม่ไปช่วยทำปลูกดอกไม้ บางทีเขาปลูกดอกไม้ทางนู้นเราก็ถอนหญ้าทางนี้นะคะหรือว่าเราปลูกดอกไม้ทางนี้เขาก็ทำครัวอยู่ทางโน้นนะคะต่างคนก็ต่างทำเนาะมันจะไม่ได้ทำที่เดียวกันนะคะก็แยกย้ายกันทำเนาะ สวัสดีค่ะ